แข็งแห้งขึ้นทุกวัน
สุขสบายดีท่านผู้ชม ทุกหมองทุกบ่อน โอ้ มาเบิ่งอาจารย์ยานป้อนข้าวแม่ เอ้าจักส้มหรือเผ็ดแม่เพิ่นกะ <laughs> มีแต่เยอะปากตลอด
สมหรือเผ็ดบ่
อืม
หรือเผ็ดหรือสมบ่ แซ่บ
มีแห้งจนลุกมานั่งกินข้าวเลย เดี๋ยวมาทางพี่ดูแม่ โอ้ยเผ็ดบ่เนาะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
อ้าว
พูนลูกชายหักลูกชายแพงป้อนข้าวกินสิเบิดถ้วย
เอาไง เอา กินให้หมดเลยนะ ต้มข้นๆมาแกงเลย
<laughs>
คืนแล้วบ่ หืมคืนแล้วบ่ คืนแล้วบ่น้อย คืนแล้วบ่น้อย คืนแล้วบ่กอกใส่
กินได้หลายลีเนาะ สิมีแห้งอยู่ดอกแนวนี่
ตัวเราคนนะนี่แหละ คือแล้วแม่
อาโธ่ลูกชายมาอั่น
เอาลูกมา
ป้อนข้าวกินหลายอีหลี
อ๋อ
เช็ดแล้ว
พูน
ยังให้เช็ดแห้งๆคือเบิ่งจะมันก็เลิกหนัง
ยังบ่คักเราอะ
อ๋อ ว่าอะไรก็เสร็จแล้ว รีบเห็นไหม รีบขาดเลย แต่ยังเอากับแพ้ขาวดึงพูดมา คันคันเต็มบ่วงเลยสามบ่วงหมดเลย อัพ อืม เฮ้ยรอบไป
บ้านน่ะอยากกินลาบซี้นสิกินได้อยู่บ่เนาะ
เลาะแล้วสิ
<laughs>
อะไรมันหนังสือหน่อยนะ
อืม
ต่อขาเนี่ย ไปสั่งเลย
ใกล้สิเบิดแล้วอ้าว อืม
อืม กึบกึบกึบ ไว้
หากินข้าวไหมลูก เห็นมาปิ้งไก่ในตู้นั่น ห้ามเลย ปิ้งอันนั้นปิ้งตับอยู่ในตู้แล้วพากันหาคุณกินไว้
อย่าพาเช็ดเลยจังเช็ด แมงวันที่ตอมขาว
อืมย่านแต่บ่งาม
ที่แรกจังเช็ดมาได้ไหม
อย่าดื้ออย่าดื้อ
อ้ำ มัมมัมมัม
<laughs>
อืม มัมมัม
แม่เป็นลูกละบาดนี้อ้ำอ้ำอ้ำมัมมัมมัมบ่
ลูกหายน้ำเจิมนะบอกตะกี้มัน
อ่า
ลูกหายน้ำพอนะวะ บานี้พอหายน้ำลูกแล้วบัด แม่น้องบัด
ตกเฮือนได้ตกเฮือนได้
ไปดึงส่งกันลง
ไปหาแก่ส่งอ้ายเด้อ
ไม่ใช่ขาหัว เนี่ย
หากันกินข้าวไหมลูก
มากินยา
ไปไปสวนแม่กินยาไปหา
เอามากินยา
มากินหน่อยยา
โอ้ยโอ้ย
บ่ต้องไปหาเอาโหลดออกมาเด้อ
เออน่ะ
อ้ำ
เอาไปแม่มาดิ
ยังมัน อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย เบียร์ นั่งเจหลุด
ต้องไม่อ่ะเลย
แม่เจ็บเตะเลย
แก้โหลดนะใช้ในนี้บ่ได้มีกุญแจ
ไม่ใช่
อย่าหยอกกันนะลูกแก้ได้ไหมเสือแขนขาวนะ
เจ็บแค่เช้า
เอา เบียร์นี่ดื้อเด้อหาแก้ส่งหมู่
มาได้ไหม
ไป
ข้าวไปนี่แม่
กุญแจโหลดอยู่พุ่นแล้ววะอยู่อยู่ไส
บ่เห็นเลย
เอ้า
เกี่ยวมันเกี่ยวกับพี่ยา
ยายาลักไหลโอ๊ย เศร้าเด้อนี่เอ้าพอเฒ่าสิตีจังหน่อยนี่เอ้าพอเฒ่าสิตี
เดี๋ยวกันในโต๊ะเฮือนเด้อหันเด้อ
อืม
แปลงดีลูกส่งนะ
อืมหาแก้ส่งผู้นั้นแก้ส่งผู้นี้เบียร์ยาไหม
ห้าม
คืน
อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
อืม
โอ้ยิ้มอยู่
อ่า
เอา
เอา มีเฮาตี คือกะ คือกะ ต้องซื้อเรียนมัน อ่ะ อ่ะแห้ง
อืม
โอเคละ
เบิดแล้วบ่
ไม่หนึ่ง
โอ้โอ้
ลงที่ค่ะ
ดีขึ้นหลายแล้วกินข้าวได้แน่
เรียบร้อย
อ่าเท่าเก่งอีหลี
ล้างให้มันใหญ่เด้อ
ผู้น้ำทั้งผู้เออ
ไม่ดูแล้วบ่น่ะ
จะดูได้บ่
ได้
โอเคโอเค
มาห้ามกัน
แม่แม่
เออแม่ฮู้แล้ว
แม่กินน้ำ แม่ กินน้ำ
นั่นเม็ดข้าวเม็ดเดียวยังกลืนบ่ลง
กินน้ำ
ปานน่ะสิกินนอนเพีย เม็ดข้าวเม็ดเดียวยังบ่กลืน
จะได้กินน้ำพี่อะไร
เออสิได้กินน้ำเพียแทน น้ำขี้งัวแหละ
แห้งๆดูด
น้ำขี้โพน
แห้ง
ตอนนี้ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วแหละพี่น้องกินข้าวเออกินน้ำตอนนี้ล้างปาก
กิน
ดูด้วย
ดูด
ขึ้นมานั่งได้แหละประมาณสิบห้านาทีเนาะ
ดูด อื่น
เออน้ำเออน้ำเออ
อืม อีก ขึ้น อีก อืมอืม
หมดละ
แห้งๆดูดแห้งๆอะเกย
<laughs>
อะเกยได้โตกินเขาเลย ดูดขึ้น
แล้วลูกชายจะ
พอบ่
พอบ่แม่
ขี่รถจักรไปไหนเด้อ
อ่า
พอบ่
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ท่านปืนก็จากว่าว
อืมได้แล้ว
โอเค
แล้วแล้วอิ่มแล้ว แล้วเรียบร้อย
จบข่าว
พอบ่มีหยังดอกบ่ได้มีหยัง
จบข่าว
มาสิ ฮะ
เป็นอะไรก็
แล้วก็ ยังก็ไป
ไม่เอา
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ยังก็
ไม่รู้สิ
<laughs>
มีแต่หมอบหันแล้วหมอบหันแล้ว
โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้า
บาย
สบายดี